นี่เอาไปคนละพัน เพราะฉะนั้นฟันได้ฟันสับได้สับ เจสดีสุธาบอกอยากเห็นเลือด จ่ายคนละพัน รางวัลนักมวยงานของหลวงป่ายาง โอ้โห เยอะจริงๆ ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันส่งเสริมและสนับสนุนนะครับกีฬามวยไทย ขอบคุณครับด้วยความเคารพ ทุกรางวัลและก็เจ้าภาพร่วมบริจาคช่วยค่ามวยด้วยนะครับแต่ละชื่อแต่นามสกุลและแต่ละหมู่แต่ละบาททุกบาททุกสตังค์ ผ่านคณะกรรมการวัด ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับที่ร่วมกันบริจาคเงินเข้าวัดและในการ ช่วยเก้าอี้นะครับเอาเก้าอี้ของวัดมานั่งชม คนละท่านละ20 บาทต่อเก้าอี้1ตัวคืนนี้ขอบคุณด้วย ถ้ายังไม่มีเก้าอี้ก็ติดต่อทางเก๊ช่วยถั่วต้มครับมีเก้าอี้สำรองไว้นะครับ แดงนี่ไหว้ครูเสร็จแล้วครับทีมงานป๋าบูลสอบประวัติเมืองจากพิจิตร เจ้าไก่ชนไหว้ครูเสร็จก่อน ส่วนน้ำเงินกำลังไล่รับไหว้ครูอยู่นี่คือ ท้าชนเกียรติชัดชัยครับของป๋าโด่งเขาจากกำแพงเพชรครับ น้ำเงินนะครับ ดูที่สีนวมนะครับอย่าดูที่สีกางเกง ไหว้ครูอยู่คือมุมน้ำเงินนะครับ ท้าชน เกียรติชัดชัย วันที่ 16 นะครับไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันมวยงานลอยกระทงที่อำเภอเด่นชัยครับ โดยเป๋อปอไทยแดงสร้างสรรค์คู่มวยให้ชมกัน รายการดีๆอีกรายการหนึ่งของภาคเหนือครับที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ งานอำเภอเด่นชัยครับ 16 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ทีมมวยอุตรดิตถ์ปะทะ จังหวัดแพร่ มันๆหลายคู่ น่าดูครับ 16 เจอกันที่อำเภอเด่นชัย ด้านหลังมุมไฟบอกยกนี่มาสนุกสนานครับ สนุกสนานจนถึงคู่นี้แล้วครับคู่10แล้ว แดงทีมงานป๋าบูลพิจิตร น้ำเงินทีมงานป๋าโด่งกำแพงเพชรเอา ประเภทมวยป๋าทั้งนั้นครับ บรรดาท่านผู้ชมแฟนมวย ทุกๆสำนักต่างว่าคู่นี้นะครับจะได้ลุ้นรางวัลคู่ดูเดือดครับ ดูว่าจะสมราคาของบรรดาแฟนมวยหรือเปล่าครับท่านผู้ชม เริ่มเกมยกแรกครับ เริ่มเกมยกที่หนึ่ง แดงไก่ชนน้ำเงินท้าชน ดูจะชนกันยังไง พยายามจะหามุมกล้องครับ ไลฟ์สดครับสนามเมธาอิน ให้แฟนมวยผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านที่ไม่ได้เข้ามาดูสดๆที่หลวงป่ายาง น้ำอ่างปีนี้ เราเข้าสู่มวยคู่ที่10แล้ว ไก่ชนสอประวัติเมืองกับท้าชนเกียรติชัดชัย ดูหน้าอกหัวไหล่ใหญ่ด้วยกันครับอกกว้างหัวไหล่ใหญ่ เชื่อได้ว่าพลังกำปั้นพลังหมัดครับ โป่งเดียวนี้มีสิทธิ์หล่นครับ แดงซ้ายครับไก่ชน น้ำเงินนี่ขวาท้าชน พลกาศครับ หน้าท้องเป็นลอนซิกแพค ผ่านการซ้อมผ่านการฟิตมาเป็นอย่างดี มาทักทายแข้งขวาก่อนครับ ท้าชนโยกคืน ไก่ชนจะเตะครับท้าชนจับจับจับเท้าจับขายกเทครับ ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆ ปะทบปะทะกันไป นะ เอา นี่เหรอ ก็ยังอยู่นี่ ยกหนึ่งครับท่านผู้ชมยกหนึ่งมา หนึ่งสองซ้ายขวาครับหมัดของเจ้าไก่ชน ไม่เผลอไม่ได้จริงๆครับมวย เพราะว่าของก็โดนกันได้แต่ว่าใครจะโดนก่อนครับ เพราะฉะนั้นอย่าเผลอ การจะตกครับการตกการหลวมการหล่นและยุ่งครับ ซ้อมมาดีฟิตดีจริงๆครับเนื้อตัวร่างกายของมวยคู่นี้ ดูหน้าท้องครับท่านผู้ชม นวดน้ำมันขึ้นเงาวับเหมือนส้มโดนแว็ก เก่งกำปั้นเดินเข้าหาครับแดงไก่ชน สองประวัติเมืองทิ่มซ้ายกระแทกซ้ายแล้วครับหมัดนี้ครับมา ท้าชนต้องรีบกระโดดขึ้นโหนขึ้นเกาะก่อนครับ เอารางวัลนกกลับไปแล้วเหลือแต่รางวัลแตกเอา อยากได้รางวัลแผลแตกจัดไป รางวัลนกเสียธวัชชัยเขากลับไปแล้ว หมดยกก่อน
แม่ชนทั้งคู่ครับ ทั้งไก่ชนและก็ท้าชน แดงนี่ไก่ชน น้ำเงินนี่ท้าชนครับวันนี้ขอบคุณกับลุงโด่งเกียรติชัดชัยครับ วันนี้ถึงแม้เสือเพชรครับจะพ่ายไปแบบน็อกให้กับท่านเจ้าลูก้า นะ ที่มวยดีวิถีไทยวันนี้ ก็บอกเดินทางกลับมาไม่ทันครับก็ต้องกลับทางกำแพงเพชรเลยทางลุงโด่งนะครับขอกราบขอบคุณลุงโด่งนะครับเป็นอย่างสูงทีเดียว ที่เอาชูธงแล้วก็ท้าชนมาให้ครับ อ้าวแม่สะดุดขาตัวเองครับ พยายามเดินเข้าไปหาครับตอนนั้น แม่ใครว่าไก่ชนจะเล็กครับ ว่าเล็กกับท้าชนนี่ไม่ใช่แล้วตอนนี้ เด็กกำลังเจริญวัยครับไก่ชนนี่เป็นเด็กรุ่นที่กำลังขึ้นมาครับ ท้าชนนี่จอมเก๋าจากกำแพงเพชรเลยละ พิจิตรครับพิจิตรกับกำแพงโอ้ยเอ้า โอ้โห เดี๋ยวดูนิดครับดูนิดนึง กระจับกระจับครับขอเวลานอกขอเวลานอกขอเวลานอกครับขอเวลานอก ขอเวลานอก ไปแทงกระจับนะครับไปแทงกระจับ แต่ไม่เป็นไรเราให้โอกาสให้โอกาส นะครับเพราะว่ากรรมการมองเห็นครับมองเห็นให้โอกาสแก้ไขครับ ไปแก้ไข เห็นครับตอนนี้ก็เรียกว่า ลูกแรกเนี่ยล้มไปแล้วก็อย่าไปซ้ำเขาแค่นั้นละเอาว่ากันต่อครับ กรรมการจ่าประเสริฐครับบนเวทีนะครับ เปรี้ยง ปังปังเอาแล้วครับไก่ชน ถล่มแล้วครับ ถล่มกำแพงเพชรพิจิตร แม่วันนี้ เจ้าสำนักบอกคู่นี้บอกเขาขีดให้ ท้าชนครับน่าจะดีกว่าว่างั้น ดูกางเกงครับดูกางเกงแล้วกันแดงจะเป็นกางเกงดำ น้ำเงินจะเป็นกางเกงแดง ดูนวมนะครับ เดินครับไก่ชน เปรี้ยงไก่ชนซ้าย เอา ท้าชนเอา ไม่รู้ว่าหมัดของใครครับ ไม่รู้ว่าหมัดของใคร แม่ท้าชนนี่ ชนะพวกสัญชัยเพชรสัญชัยนั่น มันจะมวยคู่กินหางหรือเปล่าครับ เปรี้ยง ปั้งเอาเฮ้ยปั้งเอาเฮ้ย ดูครับ ดูแล้วครับว่าของใคร เก๋ากระสด ไก่ชนที่สด ท้าชนที่เก๋าครับ ประเภทเก๋าซื้อแปะเลยละไก่ท้าชนไก่ชนต่อย ทางท้าชน ไก่ชนเดินเข้าไปหา ไม่ไปไหนก็22ครับ ไปที่อำเภอสากเหล็กครับไปดูของป๋าบูล22 เดือนนี้นะครับ22ที่สากเหล็กครับของป๋าบุญประวัติเมือง เดี๋ยวที่วัดอะไรนะป๋าบุญบอกทีก่อน เดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอก ขยับไปครับ เข้ามาเปรี้ยงไก่ชน เอาท้าชน ท้าชน ไก่ชน เด็กกำลังสดครับ เด็กกำลังสด ท้าชนนี่เก๋า เอามาเดี๋ยวดูครับเก๋ากับสด เรามาดูกันสดบทเก๋าได้หรือไม่ต้องมาดูกัน บทยกที่2ครับ เวลาเลี้ยง วันนี้ก็ประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งครับ ก็สมควรแก่เวลา อันนี้คู่รองครับคู่รอง ในงาน สลากพัดสร้อยในปีนี้ ยกที่3ครับ เรียงเอาปังท้าชน เอาไก่ชน เอาไปตีไก่ชนตี แม่ป๋าบุญบอกวันนี้ของผมเอาไว้สปอยมา 100% แล้วโอ้โห สับ เดินก็ไปหาครับ ไก่ชน เกิดเป็นไก่ต้องชนเกิดเป็นคนต้องสู้ ถ้าไม่แน่เนี่ยไม่ท้าชนแล้วครับว่างั้น เร็ว ใกล้ลูก เดี๋ยวดูครับเก๋ากับสด น้ำเงินเสียบิ๊กเอา 2,000 ในท้าชน มีอาชีพมา 2,000 แล้ว จากเสียบิ๊ก เสียบิ๊กฉางข้าวหมู่ 5มา 2,000 ในท้าชน เสียบิ๊กอยากแจกอยากให้ โอ้ยเอาแล้วครับโดนกันบ้างละโดนกันบ้างละ เดี๋ยวดูครับเก๋ากับสดมันจะจบกันแบบไหน เดินเข้ามาหาครับไก่ชน ป้างแข้งของท้าชน โอ้ยโอ้ย แม่ ป้างเอาผลเม็ดสับไก่ชน ท้าชนตี ตีไก่ชน 2,000ท้าชน โอ วันนี้ขอบคุณครับผู้ที่ให้รางวัลอาชีพกับนักมวย ป้างไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดน ไม่ถอยละท้าชนไม่ถอยละ 2,000 มาละรางวัลยั่วใจ รางวัลให้กำลังใจ ป้างเอาแข้งขวาของท้าชน ป้างเอาเฮ้ยกอเฮ้ยตีได้ไหมไม่ตีครับกรรมการแยกออกมา มา เดินไก่ชน ออกแข้งซ้าย ว่าไงครับอัดฉีดเท่าไหร่ครับ 1,000 เอา 3,000 ละ ท้าชน 3,000 แล้วลูก 3,000 แล้วท้าชน ปังไก่ชนไก่ชน 3,000 ท้าชน แม่รางวัลพิเศษ ถ้าชนะได้เอาไป วันนี้ไม่จ่ายเป็นเช็คไม่จ่ายเป็นดับจ่ายเงินสด เสียปิ๊กบอกจ่ายทันที ถ้าชนะได้เนี่ยเอาไปเลยปังปังไก่ชนมาท้าชนหลบหลีกมา ยกที่3ยกนี้ครับ ใกล้ลูกใกล้ แม่ หมดยก มาตอนนี้ทางด้านท้าชนมีรางวัลพิเศษ 3,000 ครับจะชนะได้ 3,000 บาทท้าชนลูก ขอบคุณลุงโด่งครับขอบคุณลุงโด่งเกียรติชัดชัย มาครับเล่นก่อนแล้วก็ท่านไก่ชน เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนล่างเอาบ้างครับท้าชนไม่โดน เดินเข้าไปหาครับท้าชน ยก4แล้วครับ มาตอนนี้เรียกว่า ราคาต้องบีบให้ท้าชนเดินแล้วครับ ราคาบีบให้ท้าชนต้องเดินแล้วครับโอ้โห มา รุ่นพี่รุ่นน้องครับ วันนี้ไก่ชนขึ้นทาบแล้วครับขึ้นทาบท้าชน พอน้องมันได้เปรียบใหญ่กว่านิดนึง หลุดเอาลงโทษ มา ใกล้ไก่ชนแม่หลุดกับหลุดอีก ใกล้ยกสี่ ตั้งใจลูกตั้งใจน็อกได้น็อกเลย น็อกได้น็อกเลย น็อกได้น็อกเลยเอาละครับ ปังปังปังเฮ้ เฮ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วใคร มัดใคร ไม่หนีนะ ท้าชน 3,000 ลูก เดิน แทงท้าชนท้าชน ไอชนตัดล่าง นักมวยที่ชกเสร็จไปแล้วครับทยอยมารับค่าตัวได้ สักตั้งหนึ่งหน้าท้าชนสักตั้งหนึ่งหน้า โอ้โหกองเชียร์อยากจะให้อะ วันนี้ลุงโด่งนี่ ไป3ที่เลยครับมวย ใกล้
เอา มวยก็สนุกครับยกสี่ มวยที่ต่อยเสร็จก็มาทยอยรับเงินรางวัลค่าตัวได้อีกไม่หมดยก หมดยกสี่ก่อนเดี๋ยวไปลุ้นอีกหนึ่งยกครับของคู่ที่10เดี๋ยวจะหลังผมเนี่ยสู้กันข้ามเวที มี แทงข้ามกำแพง ประเภทขาใหญ่ขาหนัก เดี๋ยวไม่เลิกก็ไม่ได้อาจจะพากันไปแทงข้างนอกกันอีก แทงมวยด้านในแล้วก็มวยเลิกพากันไปแทงข้างนอกอีก
打他的手，让他睡，给他睡，
ยกสุดท้าย 3,000 นะท้าชน แฟนมวยเขายังรอลุ้นรอเชียร์ยังมีเวลา อีกหนึ่งยก โอกาสของเรา ทำได้ทำนะท้าชน
给他睡。
ใจชนสอบประวัติเมืองแดงนี่เขาก็ ดูแล้วครับมา ผลงานที่ทำมาตั้ง4 ยกครับ เหลือยก5ยกสุดท้าย เอา หลุดแล้วมีทำโทษหรือเปล่า เกี่ยวจับรับล็อกท้อง ไม่เหนียวครับ ในก็ยังไม่เหนียว ทีมงานป๋าบูลกับลุงโด่งเขา แดงป๋าบูลจากพิจิตรน้ำเงินลุงโด่งจากกำแพงเพชร มาถึงตรงนี้ บรรดาแฟนมวยผู้ชมก็คงจะ เริ่มจะนิ่งๆเงียบๆแล้วครับในปลายยก5
坐山，
เอา อะไรอะไรอะไรท่านผู้ชม อะไรอะไร ยังไม่หมดยกสุดท้าย
坐山。
ยังไม่หมดยกสุดท้าย จบ คู่เอกเตรียมพร้อมคู่ปิดท้าย ไก่ชนสอประวัติเมืองครับแดง มาพยายามเร่งพยายามรีบเลยครับท้าชน